ไหมครับว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความเข้าใจผิดๆมาตลอดนะ คือหมากที่ผมกำลังจะนำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามของอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเป็นต่อตลอดนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เมื่อความเข้าใจผมเปลี่ยนไปเพราะอาจารย์นกกระจิบ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้สำหรับในคลิปนี้เรายังคงอยู่กันในซีรีส์ ยี่สิบ สุดยอดเกมของอาจารย์นกกระจิบนะครับเดินทางกันมาเกินครึ่งนะครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆชอบซีรีส์แบบนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้นะก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะครับเกมนี้ครับมาจากรายการหมากเด็ดแต้มเซียน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับเป็นเกมที่อาจารย์นกกระจิบปะทะกับนักหมากลึกลับท่านหนึ่งและคนคนนั้นเดินสิ่งนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยคืออาจารย์นกกระจิบส่วนหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยคือเซียนหมากลึกลับท่านหนึ่งนะครับโดยปกติแล้วเวลาการเปิดม้าโยงขวาเนี่ยก็จะเป็นการเปิดในลักษณะของการเปิดเต็มรูปแบบแล้วก็สีขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นขุนด้านในเพราะว่าขุนด้านในเนี่ยโจมตีได้หลายแบบทั้งเบี้ยคู่ริมนะครับ โคนก้าวร้าว เบี้ยบ่อพางนะครับและ ปีกอินทรีมีหลายตัวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยฮะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยดึงดันอยากจะเล่นเป็น ม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดขุนวังนอกครับ จริงๆเกมนี้น่าจะเกิดขึ้นในเกมออนไลน์นะแล้วผมเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเอาหมากเนี่ยมาถอดกันนะครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเดินเป็นหมากโคนก้าวร้าวซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะมาทำลาย ตำแหน่งขอไข่ห้าของอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบเองก็ไม่ยอมให้โดนทำลายครับเลยตัดสินใจแทงเบี้ยไล่โคนไปก่อนโคนถอยกระเด็นกระดอนโซซัดโซเซกลับไปที่เดิมและเจอต่อเติมด้วยเบี้ยอีกหนึ่งทีหมากฝ่ายสีขาว เห็นทางหนีทีไล่ใช้เบี้ยกินตอบ และหมากฝ่ายสีแดง เอาเม็ดกินสวนแบบเฉยๆ จากนั้นล่ะครับคุณผู้ชมครับ คุณดูกันต่อเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับหมากฝ่ายสีขาวตอนนี้ฮะ คือโคนเนี่ยเริ่มที่จะเป็นปัญหาแล้วเพราะเดี๋ยวในอนาคตจะเจอแทงไล่โคนโคนกระเด็นกระดอนหลบไปอยู่ริมกระดานแน่นอนโดยปกติแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณรู้ไหมครับว่าทำไมม้ายงขวาโคนบุกเม็ดขุนวังนอกเขาไม่นิยมเปิดโคนก้าวร้าวเพราะเดี๋ยวจะแทงโคนโคนกระเด็นนี่ไงฮะ หมากฝ่ายสีขาวโดยปกติเนี่ยก็จะถอยขุนลงมาแล้วก็โดนแทงโคน ถอยโคนขยับหนีเพราะงั้นคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแล้วขุนเนี่ยขึ้นมาทำไมตั้งแต่แรกถ้าจะต้องถอยกลับไปที่เดิมมันเสียทีเดินถูกต้องใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ม้ายงขวาโคน ผูกเม็ดขุนวังนอกไม่ค่อยนิยมเปิดโคนก้าวร้าวหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเกมเนี้ยเขาไม่เดินตามสเต็ปแต่เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะเจ็บแบบมีสไตล์หรือเปล่าเขาใช้เบี้ยกินเข้ามาก่อนหมากฝ่ายสีแดงใช้เบี้ยกินตอบและคุณดูตำแหน่งนี้ให้ดีอยากจะแทงไล่โคนดีใช่ไหม ไม่ยอมให้แทงครับ เดินเบี้ยมาทำลายหน้าหมากของอาจารย์นกกระจิบครับซึ่งถ้าอาจารย์นกกระจิบเนี่ย เดินโคนมารับ หลายคนยังไม่รู้ครับว่าแต้มนี้จะเกิดอะไรขึ้น เดินโคนมารับแบบนี้เนี่ยก็จะเจอถามต่อโคน สุดท้ายเบี้ยตำแหน่งริมกระดานกลายเป็นจุดอ่อนนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเดินหมากรุกเนี่ย เราเห็นแล้วครับคู่ต่อสู้พยายามจะเอาเบี้ยตัวด้านนอกเข้ามาทำลายเบี้ยตัวด้านในเราต้องพยายามดูครับว่า ทำลายเสร็จแล้วเราได้ทางเดินหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับทำลายเสร็จก็ไม่ได้ทางเดินฮะ เพราะนั้นอาจารย์นกกระจิบเนี่ย ตัดสินใจครับแทงเบี้ยขึ้นมาครับ เพื่อหวังที่จะทำลายเบี้ยตำแหน่งคอควายสามของนักหมากลึกลับท่านนี้ และนักหมากลึกลับท่านนี้ครับเดินเบี้ยขึ้นมาอีกครับ เพื่อที่จะมาทำลายตัวด้านในครับ เห็นไหมฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยทำลายกันไปทำลายกันมา ปั๊บอยากทำลายตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็เลยแบบขยับขึ้นไปไปทำลายตัวบน ตัวบนขยับลงมามาทำลายตัวล่าง โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่มันความสัมพันธ์แบบซับซ้อน แล้วคุณผู้ชมดูครับ สีแดงครับอาจารย์นกกระจิบไม่กลัวเสียตัวหมากฟรีครับ เดินเบี้ยเข้าไปในจังหวะนี้ครับหมากฝ่ายขาวนะฮะ ตัดสินใจใช้ม้าโดดขึ้นมาจับทั้งเม็ด จับทั้งเบี้ยครับ ซึ่งเวลาที่เราถอดหมากเนี่ย หลายคนนะเป็นเหมือนผมในอดีตครับ คือเราถอดไม่สุดนะเราเห็นว่าเฮ้ยสีขาว เอาม้ามาจับเม็ด จับเบี้ย แสดงว่ามีตัวใดตัวหนึ่งต้องตาย งั้นหมากฝ่ายสีแดงเป็นรองแล้วกัน แต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เมื่ออาจารย์นกกระจิบเดินสิ่งนี้ โคนในตำแหน่งงองูหกครับ ยอมที่จะทิ้งเบี้ยฟรีไปเลยครับหมากฝ่ายสีขาวตัดสินใจใช้ม้ากินลุกครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดแต้มให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแต้มนี้ครับอยู่ในหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองและเล่มที่สามครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถสั่งซื้อได้ครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทยเลยนะจ๊ะ อ้าวมาดูกันต่อครับ พอโดนลุกเนี่ยไอเนี่ยครับหัวใจเลยนะ นี่คือหัวใจเลยนะครับ คุณจะเดินขุนไปด้านบน หรือคุณจะถอยขุนมาแบบนี้ก็ได้ สามารถเดินได้ทั้งคู่ รู้สึกว่าในหนังสือเนี่ยรู้สึกว่าจะขยับขุนด้านบนมานี้ก็เดินได้นะครับ แต่ผมมีอีกแต้มหนึ่งก็คือ ขยับขุนหลบแล้วกัน หลบแบบนี้ก็เดินได้เหมือนกัน ลองดูไหมเดี๋ยวเราถอดให้ดูแล้วกัน เพราะว่าหลบขุนด้านบนผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเขาถอยมาแล้วเขาเอาเรือมาโจมตีแบบนี้ผมว่ามันดูรับยากไงไม่รู้ เดี๋ยวผมแบบลองให้คุณผู้ชมดูขยับขุนมาตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าขยับขุนมาตำแหน่งเนี้ยถามว่าหมากฝ่าย สีขาวมีอะไรให้เดินบ้าง มีให้เดินไม่เยอะนะครับ ลองดูแบบท่อนแยกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไหม เอาม้ามาลุกก่อนอ่ะท่อนแยกนี้เลยไม่คิดอะไรเยอะ เอาม้ามารุกนะครับ ม้าลุกคาดกินม้า เราใช้โคนกิน ถ้าเกิดฝ่ายสีขาวใช้เบี้ยกินเนี่ยตำแหน่งนี้ครับ หัวใจสำคัญครับ เราเอาเบี้ยกินเม็ดไปก่อน ได้เม็ดมาตัวหนึ่ง ฝ่ายสีขาวจะเดินอะไรอ่ะถ้าสีขาวเดินโคนเข้ามาผมเอาม้าลุก ม้าลุกฆ่ากินม้าเนี่ยแหละเอาแบบงงๆเนี่ยแหละ คือถ้าเขาใช้ม้ากินม้าใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้เม็ดกินขึ้นแค่นี้เอง แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เดินโคนแล้ว เขาเอาเบี้ยนะครับไปกินม้าผม เบี้ยกินม้าผมนะผมก็จะเอาเบี้ยหงายเนี่ยไปกินโคนเขา แล้วก็ไล่ตบกลับมากินทีละตัวทีละตัวแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผม มาดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ สำหรับหมากทรงนี้นะ อ่ะโคนยืนตามสเต็ปเป๊ะ ถ้าเกิดว่าหมากฝ่าย ขาวเอาม้ามาลุกเราขยับหุ่นหลบนะฮะ หมากฝ่ายสีขาวจะไปเดินตัวไหนต่อดีเนี่ย ไม่รู้นะไม่มีอะไรจะเดินแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเม็ดเป็นปัญหาถอยเม็ดหลบ อ่ะสมมุติว่าถอยเล็บเม็ดหลบแล้วกันเราก็เรือมาจับม้า ปั๊บแบบนี้ หรือนะครับก่อนที่เราเรือมาจับม้า เราเห็นแล้วว่าตรงนี้คือทางโคนคือแท่นโคนครับแล้วเบี้ยตำแหน่งนี้จะเป็นปัญหาเราใช้เบี้ยกินเข้าไปก่อนก็ได้ ถ้าเขาว่าเขาใช้เบี้ยกินตอบ เราค่อยเอาเรือมาจับม้าก็ได้ ถ้าเกิดเขาถอยม้า ตำแหน่งนี้นะครับ คุณผู้ชมต้องดูครับว่าถ้าเอาเรือกินเบี้ยกับเอาโคนขึ้นอันไหนจะแรงกว่ากันถ้าเอาเรือกินนะครับเอาเรือกินเบี้ยเนี่ย สุดท้ายเรือก็ต้องขยับหนีเพราะงั้นจะได้เดินเรือฟรีๆทีหนึ่งนะครับหมายถึงว่าเราอ่ะเดินเรือไปเล่นทีหนึ่งเพราะงั้นไม่ work นะตำแหน่งแบบนี้เอาโคนขึ้นน่าจะดีกว่าแล้วก็ไปไล่กิน คือเบี้ยตำแหน่งฉอชิงสี่เนี่ยคุณต้องอ่านเกมให้ขาดนะสถานการณ์ตอนนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆกับชีวิตคุณเนี่ย หมากฝ่ายสีสีแดงเนี่ยมีเบี้ยสูงได้ยึดพื้นที่โอเคมากแล้วตัวหมากพร้อมใช้งานไหมตัวหมากถือว่าพร้อมใช้งานมากกว่าสีขาวแต่สิ่งใดของสีขาวที่ขวางทางการใช้งานของคุณคุณต้องอ่านให้ออกนะครับอันนี้คือลักษณะของการอ่านหน้าเบี้ยคือเบี้ยตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งฉอชิงสี่มันทำให้ม้านะครับมันทำให้โคนตำแหน่งนี้ของคุณขึ้นไม่ได้ ซึ่งถ้าเราสามารถปลดล็อกเบี้ยตัวนี้ออกไปได้ โคนและม้าคุณจะมี กองรบกลางกระดานที่มากกว่าสีขาวเพราะสีขาวเนี่ยโคนตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน แค่นั้นเองครับม้าเนี่ยอาจจะวน มาด้านข้างก็ได้แต่โคนกับม้า ยังติดอยู่เพราะงั้นต้องฆ่าฉอชิงสีให้ได้แค่นั้นเอง เนี่ยถ้าเราอ่านทรงหมากออกเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเล่นหมากรุก สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ลองฝึกๆกันดูนะครับ ในท่อนแยกต่อไปเนี่ย ขอสาธิตเป็นวิธีการนี้แล้วกันสมมุติเอาเม็ดกินถ้าเอาเม็ดกินเนี่ยคุณต้องอ่านดูครับว่าสถานการณ์ในกระดานเนี่ยเราเพียงพอต่อการชนะไหมผมเชื่อว่าชนะนะเพราะว่า สีขาวโคนต่อไปตัวหนึ่งต่อไม่ได้ใช้งานไปตัวหนึ่งเพราะงั้นจังหวะนี้เราใช้ม้าลุกฆ่ากินม้าไปเลย กิน กินแบบนี้ก็ได้ แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเบี้ยกินตำแหน่งชอชิงสี่แล้วเอาโคนขึ้นเหมือนเดิมก็ได้ เพราะจุดอ่อนเขาชัดเจนแล้วตำแหน่งเนี้ย แล้วเขาไม่มีเม็ดด้วย เม็ดเรายึดกลางกระดานคือมันสวยกว่านะครับ สวยกว่าค่อนข้างเยอะนะ ตำแหน่งนี้ยังไงก็เป็นต่อถึงชนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแต้มเสียเบี้ยหนึ่งตัวแลกทางบุก อันนี้เป็นช็อตที่สำคัญนะหลายคนเวลาถอดหมากเนี่ย รู้สึกว่าเราถอดหมากแล้วเฮ้ยเหมือนเห็นตาเดินที่จะเสียฟรี แต่บางทีมันไม่ใช่อย่างนั้น มันยังมีอะไรซ่อนอยู่ลึกๆครับ เหมือนเวลาเรามองคนครับ อย่ามองที่ผิวเผิน เราเห็นว่าปุ๊บ อาจจะไม่ work แต่คุณต้องศึกษาต่อไปเรื่อยๆครับ อาจจะ work ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมง คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย